วันนี้อากาศเน่าตามเคยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอจูนแบบอยู่บ้านแบบชุดอยู่บ้านนะคะ จะอัดนิดนึงค่ะ ตั้งแต่กลับมาจากมาลากา เปื่อยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูค่ะ เส้นหมี่ไปงานลอยกระทงค่ะ ที่มาลากา สมาคมคนไทยที่นู่นเขาจัด จูนไปครั้งแรกค่ะ ปีแรก ตอนไปก็เป็นหวัดอยู่แล้ว เพราะอากาศมันเปลี่ยนเนาะ พอลงไปทางใต้ ตอนกลางวันมันร้อน ตอนกลางคืนมันหนาวๆหน่อย อากาศร่างกายมันปรับตัวไม่ทัน พอกลับมาภาคเหนือ ฝนก็ตก หนาวก็หนาวทุกคนค่ะ จูนเลยเป็นหวัดแล้วเจ็บคอ ช่วงนี้คนเป็นเยอะค่ะ อยู่คนเดียวอีกแล้ว สามีไปทำงานโปแลนด์ อยากซดน้ำร้อนๆ ปรุงเผ็ดๆ ให้มันล้างคอ อัดนิดนึง <laughs> จะได้ไม่ให้ช่องตัวเองมันว่างเปล่าวันนี้อยู่บ้านทั้งวันค่ะ ลืมบอกว่ากี่โมง จูนกินไว วันนี้จูนกินไว บ่ายสองโมงยี่สิบค่ะ กินเสร็จจะได้รีดผ้ารีดผ่อน สุดสัปดาห์นี้จูนก็จะไปอีกแล้วค่ะ สามีว่าจะไปเบนิดอมอีกแล้ว แต่จูนเบื่อเบนิดอมแล้วค่ะ <laughs> แต่คงต้องไปอ่ะ เป็นวันหยุด สามีก็จะไปพักผ่อน เดือนธันวาเขาเริ่มหยุดไวค่ะ บริษัทเขาก็เริ่มจัดงานแล้ว จัดงานเลี้ยงคริสต์มาสพนักงาน จูนกับเพื่อนจูนก็จะพากันไปกินข้าวค่ะ กลุ่มของเรา ซื้อของขวัญจับฉลาก <laughs> เราอยู่ในชุดนอน อากาศที่เมืองปัมโปนาแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะคะ ในหนึ่งวัน อากาศมันเปลี่ยนแปลงง่ายในหนึ่งวัน ตอนเช้าจะหนาวมาก ตอนกลางวันจะมีแดดออกบางครั้ง ตอนเย็นฝนตกแล้วก็หนาว ได้ซดร้อนๆ สามีส่งอะไรมา กินน้ำมะนาว Yes กับใส่น้ำผึ้งก็โอเคค่ะ เมื่อคืนหนูกินข้าวต้ม อยากกินอะไรร้อนๆค่ะทุกคน หวังว่าไม่เป็นโควิดนะคะเนี่ย <laughs> เพราะช่วงนี้คนเป็นโควิดเยอะค่ะ โค- โควิดสายพันธุ์ใหม่นะ อืม นั่นแหละ โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ทักทายแบบบ้านๆค่ะ หน้าสด <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ตอนที่จูนโอเคดีขึ้นค่ะ เนาะ หรือไม่อาจถ้าไปบีดอม ก็คงจะอัดคลิปที่บีดอม เหมือนเคยค่ะ โอเคค่ะทุกคน จูนขอลาไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ